แน่พ uhm oh ี่น้องเอ้ยวงแน่โอ้ความถูกความยากเนาะเพิ่นก็ได้ยผมมีเงินทีอเก็บเยิบเอาโอ้ยข่อยห้กับผมเมื่อวานนี่ข่อยไปถอดโฝนมาเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอจะห้าเกิดไมาให้เจ้าเถอะร้ายร้ายมันจะขายอยิ่งกว่าบ้ากจว้าวยิ่งกว่า สบายดีพี่น้องสบายดีทุกมองสุบอลเด้อนินนีตอนหับกองสู่ช่องบอกไก่พี่น้องเมื่อนี้ไก่กะมีเนื้อขิดเนาะมีหลายคนเนาะบอกว่าบอยทีมบอยพาน้องโชคใช่เนาะพี่น้องเมื่อนี้ไก่กะสีมาเยี่ยมจ้าม้องโชคใช่อีกแล้วพี่น้องเนาะกะตามคำขอ,ขอนอกกะทีมาเรื่อยๆเนาะแต่แต่กะซิบ,บริได้มาถูกมือด้วยพ,พี่น้องเด้อทางใดก็ผิดพลาดกันได้กัไก่เฮ็ด แ้วได้ผิดพลาดกับคอโทษขอภัยหลายๆตอนต้นนี้ไก่กับนีของฝากมาให้น้องทบไสพี่น้องกับบริไลร้ายเนาะพี่น้องนี่ไก่ซื้อมาๆมากกล้องนึงเนาะจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นกล้องนึงเนาะพี่น้องไก่กรบโบมี่เนาะพี่น้องถ้าไก่มีกับไก่กระซี่ไฮไลท์ก่อนนี้โย่เดี๋ยวไก่กับบูฟเฟ่ต์ซอิ๊วหน้าเลยวะเนาะพี่น้องน้องทบไสกับเพราะว่า พอเพิ่นก็บ่ฮู้จกักจักมาเดีห้องมอหรือยังเนาะแต่ก็ยังบ่ฮู้เลยเดี๋ยวเฮาสิไปฮอดน,นาเนนพิ่นกุนแหละพี่พน้องว่าสิพ่อเพิ่นเรื่อปอเ้ิเอะม,มากมากะเพื่อให้น้องสุกชัเนาะไว้ให้เพิ่น้มกินเนาะเวลาตอนกลางคืนหรือว่าตอน,น,นอเช้าเนาะเพิ่นเพนอยากไว้เนาะหิวข้าวไว้เนาะเพราะว่า ยันว่าพ่อแม่เห็ดกินกับเขาของท่าน,นเนาะเดี๋ยวคนหิวเล็กน้อยเนาะพี่น้องไปพี่น้องตามกันไปก่อนตามกันไปเลยไอ้เอคี้ยวก็อยู่ทัวร์นั่นหัวไปไปพอหันแล้วไปเดินมือได้ไหมไปหมดแล้วโอ้พี่น้องเนีย น้องโศกไส้บุอยู่ซ้ำพี่น้องไงน้องโศกไส้บุอยู่กะที่ว่าไอ้น้ำยา่ผลเป็นอะไรพี่น้องอ้ยายเอาฝากไว้ให้น้องนี่ไปซื้อเลยมาให้น้องไปท่าพ่อไปห้องหมอสวรรค์ไปห้องหมอพี่น้องเไงไปห้องหมอสวรรค์ผลเป็นอะไดเนี่ยไปอันแก่นกอกเนี่อาการกันยังบุญดีคืนราชันซ่าก็เลยไปสวรรค์มาหน่อยนะแล้วก็ เพ่อได้พาไปไปชองคนมือนี้นะขับรถขับรถได้อยู่ครับรถได้มือหนิไทยเนี่ยนองก็ดกนี้นี่แต่ยังยังบอดดี้มันได้เราไม่น้องแต่พอขับรถได้มือหน้ขับรถได้ับไป็นไปนุ่งมอสเก่งกรอบมือนั้นแต่ก็เลยขับรถได้แต่ยังบอดยังบอเศร้าดีก็เลยไปสวรรค์ต่อไปนุ่งมอสสวรรค์เอาพี่ลอยเอาไงไอ้สุกใส่เด้อกินน้ำกันเด้อเด้อโดย้วยเอากลุ่มเอ้ามาได้ ข้าเจ้าข้าเจ้าขอาเจ้าไยพอบ้าเจ้าวพรเอดห้่ดีไม่แห้งเด้อสิหายอยู่ดีแห้งเด้อห้พมีน้องถุกถุกคนอยู่ดีมีแห้งิ่มีแห้งเจ้าอวยพรขเจ้าอวยพรขอบพระคุณขอบพระคุณที่พีน้องอุดนุ่นที่แบบอุดนุนให้น้องดูม ดูแลอาัศว์ไช่ดูไช่ได้กินนมได้กินนมเออ,เอ,อว่างลง้วงแบบนี้มันนักล้วง่ะจะมาทำไมเนี่มาขอกล้องทิ้งโอ้โหแล้วพี่น้องไก่กับบอดี้วันนั้นบุ๊ม,มี้ยังมาพี่น้องไก่กับสามีไก่กับสหายลูกกระนีอยู่แต่ผู้ใดอา้สอยเลื่องน้องอัศวไช่กับติดต่อหางไก่ได้พี่น,อกกกกน้อ,เอ,นองเด้อ เอาไก่ก็ผมมีอกกาี่น้องไก่ชอยได้ทำทำพิการร่างเนาะำน่แต่ว่างกักชอยมได้แต่มมีโดนเจ้ามาโทษลผีก่อไอืมโทษลผีเป็นหรือเปล่เป็นแล้วเออยังบทันเก็บมาขายก็บมาขายแ้่วงก่อนแต่ว่าติดแต่ันติดิก็บอีเก็บ อมรอมหยิบไหวเว้ยไหวจับยาเมื่อยเบามากเลยเมื่อยมึงแหน่พี่น้องให้เกิดอีแมน่กันได้วังแหน่พี่น้องเอ้ยมึงแหน่โหความฉุกความยากเนาะเพิ่นกันได้ผมมีเงินทีอเก็บหยิบเอาโอ้ยข่อยกให้เบ็นมือว่านนี่ข่อยไปถัดโฝนมากเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอจะหาเกิดมาให้เจ้าค่ะ ก็ไล่ก็ไล่เลยมันจากหายยังไงบัอยากว่าวยังไงเขาใส่เกลือยังไงสักเกลือหมดจากเอาไปกูแบบสามกันเลยเนาะเดี๋ยวก่อนคท้าเดี๋ยวก่อนทหาเบิร์ใหม่ลูกทีมาไปเก็บไปยิบผมมีเงินซื้อทนขายผิดขายผู้ก็เลยเก็บออมร่ำลีได้ให้ลูกจักยาปิดปัว เห็ุจะได้แล้วความจุกค,มก,คมกความยากมาผิดกับไปโหดเท่ากับว่าได้อยู่หาเงนินจ่อยลูกอยากขายลูกเศร้าลูกกับบสบายเนาะลูกกับบสบายท่าน,นเห็นสบายก็ยังพอสิได้ซอยเลือผปใหญ่ได้อยู่เนาะไอ้นนเชี่ยวฝันกับเป็นลูกชายลูกใหญ่คนหนึ่งเนาะแต่พอมาเพิ่นมาเป็นแบบนี้กับทักไปสิซอยเล้าว,วันนี้นอกจากแม่กับเพิ่อซอยตัวเองวันนี้ซอยลูกแต่พผลกับบ่มีวมาทิ้มาซอย เก่ายังว่าพออยู่น้ำกับพ่อใหญ่รึกษากันเหตุจะได้เฮ้ยจีได้เงินได้ขับก็ยังพ่อใหญ่ว่ากันอันนี้อันนี้รถจักรย์ึกษากับ็ไปกันอหวใส่ลูกกับเห็นตอนยออตอนยออจิวจีบนักมัอนี่นะว่าขับรถได้มือนะขับรถจนบ่ได้มือนะเจ็บแห้งแม่กับ่สบายใจแล้วของมือเลยหัวเงานดำลูมีอะไรกับทิพย์ นี่กับป้าเนี่แมมนมาายแหละมีมีคอมเมนต์มาไลน์มาไอ้มีคอมเมนต์บอกว่าให้ให้แม่แล้วก็ไอ้เคี้ยวนั่นแหละสู้ๆยังได้ก็ให้อ้ายเพิ่นเป็นกำลังใจให้อ่ำเพิ่นเพิ่นว่าอีกอย่างหนึ่งกับเอ๊เมียเนาะถ้าเลิกกันไปเป็นผู้อื่นแล้วเพิ่นว่าอ้คอมเนอมนต์คอมเพิ่นอยู่เลือกเหมันนี่แหละมือเนี่ยจีบใบน้ำตาลมานจีบใบน้ำตาลหรือเปล่าอ๋อแม่นแหละแม่นแหละพ่อบ้านพ่อบ้านออกมาหาพ่อบ้านอยู่เห็น นอกหน้ามันนี่แล้วก็แล้วบาบนี้เนาะเข้ากับผมมียังผมยังเกี่ยวข้องกันเนาะบ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นบ่เมียก็แล้วมันีใครกาเปิดอิสระในใจของใครมันอิสระบาบนี้ก็วุ่แหละขอให้เพิ่นในเขียวเนาะขอให้เขี้ยวสุขภาพแข็งแรงกลับมาคือเก่าเนาะมันทีได้ไปเมืองแง่งแม่แต่ก็ขอบคู่ันเนาะแล้วก็ลูกเพิ่นจุดนักก่ะ แม่กระเถิเลยเนาะปีนี้จะกอไเยหกงเยเออหกสิบสอน้องหกสิบเรายังไปหาหน้าพี่น้องเอ้ยหกยังไปหาหน้ามันโติดคตรสวนอยู่หกสิบสองปีแล้วปีนีว่าหาเกตรได้จะเก็บผ้เช็าัส้าพันผ่มาเก็บไว้ให้ลูกเอาสืเีกาเบิ่งนะมาเบิ่งไกลเดี๋เดี๋ยวมหนาขอสิเบิ่งเกิห้าพือหาซื้อมาให้เจ้า เราขึ้นบกสองก่อนเจ้ตรงซานเนันไปทางไกลกับเขาว่าโอ้ยเกืดบมันหน้าเกือบไม่เลยว่ะมันไปได้สามกินเขาเน้าว่ะเน้าเหยียบมันว่ะอย่ามันของใสชีวิตประจำวันพี่น้องเกิดเข้า เราก็ต้องใส่ต้องใส่เนาะลึกกว่าเอาขึนไปไหวไปลุกเรื่งกว่างลุกก็ได้เอากล้วยมาผูกกล้วยกับใส่กล้วยตัวเองก็ซ้อมโตเรื่องนะกล้วยหย่อนก็ลุกนะแล้วก็กล้วยอีติ๊กไม่ใช่กล้วยอีติ๊กแล้วมาปลาไหวกล้วยตัวเองแล้วเลี้ยงให้เข้า เหมือนไอเคียวเหมือนไป็ตน,ตนตอนแต่เช้าผมบอก <m> oh. เป็ดโมงเป็ดโมงกว่านะเป็ดโมงฟังบึงว่ะตะเก,ก่าว่ามันบ่มันบ่กหึงนะตะเก่าอันนี้คือหึงอย่างว่าเป็นอะไรอย่างว่าข้องอยู่กองลูกอลังคือจากเมื่อบ้านก็นนงงนปันนี่อย่างผัดป้าแม่อยู่นา,านาไไจ,าาจาัดเขตนได้ายจึงมาลัดทุกเป็นอะไรอาการนะเชานี่ไปอนัน ดีใบน้ำตาอันกับนางหน้าที่ขี้งออยู่ได้แม่บอกกันโตขัาบดดูไว้กับให้น้องเคยพาไปน้องเคยกักข้าบดมาแข่งมันเสียวมันบเราก็ทยยาเที่ยงทำใจยากเลยเนาะมันกับทำใจยากดิมั่งหมดละอีกหน่อยเราก็ทำใจได้แมโอ้ยถูกเขาอันเอฟซีเนี่ยเป็นห่วงเจ้าะวัลุเป็นถูกแมงเป็นถูกแล้วซะ เอฟซีเอฟซีใจเออยู่ฝั่งไทยกันแล้วเขาเม่นมาเขาเขาได้ยินว่าไอ้เขียวเนี่ยปลสบายเนาะอะไรก็เจ้าเนบ่แห้งบ่สบายใจกันนะไม่อย่าเว่าแล้วแม่อันเป็นห่วงพวกรับบอนแล้วเนาะเนาะพวก็ยังต่ำอยู่คลึกๆเถิดบางมือมากนะเป็นหนังเชี่ยวมาอายุกุนแล้วอยู่อยู่กระดูกเล่าหมดแล้วบางมือมันกลุ่มมาแห้งๆ ไปนั่งเกี้ยมาพูดแล้วเกี้ยมาเกี่ยดไแล้วจังมาตอนนั้นปุ๊กมาแห้งมาลูกตอมันเต็งถับผิดแล้วโอ้ยแบบชีวิตเอ้ยชีวิตแบบเกิดมากกับซูโบมีความสุขน้ำโมแท้จุจมอยู่จะคิดอะไแล้วออกมาหักเต็งมันเท่ากันซูไปแม่สู้ไปให้อยู่ไปนี่แหละตามแดดตามลมนี่แหละูกยอยู้ไปเรื่อยจังเลย ต้องมีสวรรค์ต้องเห็นเฮาแม่ต้องเข,งขง้าข้างเฮาตัดทุกมาแห้งกูกูเห็นกูได้ยินอยู่เพลงเขาดันลูกเลยเขาลองเพลงวะต้องมีสักวันกูก็จื่อได้อยู่ได้ลูกเลยต้องมีโดยๆต้องมีสักวันเอยธรรมดาต้องเข้าข้างเฮาเข้าข้มยังวะมันบอกเข้าข้างเดทยวนี้นะ ตติิดไก่ก็ข้อฟ้อนหน้าเนาะให้ไอ้เคียวอ่ะละให้ไอ้เคียวรุ่งฟ้าแข็งแรงเขามาคือเก่าเนาะพี่น้องพอน้องโศกไส้แหละพี่น้องไอ้อยู่ดีไม่แห้งแต่ผู้อยู่ทางพุ่นก็คือกันไอ้อยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกทุกคนถ้าไปยังขิงทอดเป็นห่วงพอโศกไส้แล้วก็โศกไส้พ่ออันโศกไส้กับบ่มีแม่มาอยู่ลำหย่าหน่ากับบ่มีผัวแล้วก็พักกันทุกยาก อยู่น้ำไหลน้ำหน้านี่แหละแต่ผู้ยิ่งขันลูกบ่มากขออยขอบคุณพี่น้องถ้าเป็นห่วงขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเป็นห่วงเป็นใหญ่พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งถ้าว่าไายังคิดห่วงคิดอันสงสารก็ขอขอบใจหลายๆที่เป็นห่วง งกอินดูน่องสงสัยไ้ลายคนแบบน่องสก๊อตไบ้แบบเป็นตะแพงกับน่องรูปน nope. ี่แหละเออนะแซนลู่หเนี่ยจริงจะปานองเด้อ่ไกเออม่สั่งเาไ่ไ้่เด้อยนี่มแห้งน่เด้อแลวมือไเดี๋ยวอยหาเก๋ให่จอกยยันพ่น้องใกล้ๆกอยู่ระหว่างข้างนองของหน้าห้องน้องสกชัยไนาะพี่น้องไปกับพพ่อน้องสกชัยเนาะพี่น้อง ไก่ก็ฝ่าวา่าเนาะไก่ก็ส,งส,ยยนนสงสารยายเ,พ,าาเยพิ่นเนาะสงสารยายเพิ่นพี่จ๊งสงสารลีพี่น้องไก่สีบลสีบลฟ้าเด้อพี่น้องเด้อไก่กับสีมีกับเจ้าให้สีบอลสีเงินให้สําไก่มีเนาะพี่น้องปพาไก่สีให้เป็นเงินเป็นค้าแบบไก่กับบลมีกันพี่น้องการเดินไก่เนาะ ยังไงต้นอนนนะไรพี่น้องเยรอป่ะพี่น้องเบนการรอป่ะอ้ไรพี่น้องอ่ไก่กับโบมี่ยังไงนาะพี่น้องไก่กับ,บเวนโบมี่นาะพี่น้องไก่กับพ่อแต่มีกินมีใช้ในครอบครัวเนาะพี่น้อง ไก่ไห้ได้สัมทีไก่มีเนาะพี่น้องขาไก่ผมมีลีก็ต้องเคลื่อลเราถึน้องเนาะนี่เงยก็พ้าหน้าเนาะขอให้สิ่งซิทเนาะปกปักรักษาคุ้มครองเนาะไอ้เขียวเนาะไอ้เขียวก็คือผอขขาน้องโชคชัยเนาะพี่น้องไปห้องหมอโมนี่เนาะขอให้เพื่อนปลอดภัยขอให้เพื่อนดูขับแข็งแรงกลับมาคือเก่าเนาะพี่น้องเห็นได้เพื่อนกาสีเห็นไหมเพื่อนกาสีได้ มาดูแล้ขอบขนะับงง้วนาะเหมือนเงงขอใหสิ่งสิลป์คุ้มครองเถอะผ่านเนาะขอให้ฝนปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะนอย่าดีมีแหงอุ้ยนแล้วพี่น้องไก่กับบุ้งี้ยังลายเนาะพี่น้องไก,ก่บุ้งี้ยังลายสีให้ฝ <c oughs> นเนาะไก,ก่จะมีสัมผีไก่ให้ได้เลองสัมผีไก่มีเนาะพี่น้อง ไก่มี so ่คนี้ไก่กระชาได้คนนี้นะพี่น้องบ๊วยกัไก่บ่มี่เนะไก่กับพอมีกินมีใช่เลยนะขอบฟ้าเป็น้องเนาะขอบใจหลายๆเด้อพี่น้เราพูดหลายๆครัำได้ก็ดูแลเจ้าของน้ำเงอ้ลมองชุบอลนั่นแหละขอให้ทานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกำลังด้วยเงินทองขอให้เป็น ฝืนของครอบครัวทุกมองทุกบ่นเนาะพี่น้องครอบครัวหล,ลายๆอใจหล,ลายๆทำดีเลยลพี่น้องเด้อออกกำลังกินหนาคนหลายๆ